ไปดูกันต่อนะคะสำหรับปัญหาการจราจรที่ติดขัดเป็นอย่างมากทีเดียวในอำเภอหัวหินนะคะโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนแล้วก็ในช่วงของเทศกาลค่ะถือว่าเป็นปัญหาที่ทางเทศบาลเมืองหัวหินนั้นพยายามที่จะแก้ไขมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เป็นผลล่าสุดก็มีการหารือการร่วมกับกระทรวงคมนาคมเพื่อที่จะเดินหน้าสร้างโครงข่ายคมนาคมในการแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณวริดาหารภูมิค่ะ
การขยายตัวของเมืองหัวหินแบบก้าวกระโดดในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา นอกจากจะส่งผลดีต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจแล้ว ขณะเดียวกันยังส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาเช่นกัน โดยเฉพาะการจราจรในพื้นที่ที่หนาแน่นเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
คืออำเภอหัวหินนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะ ก็ประชาชนก็มาเที่ยวจำนวนมากรถก็มากตามไปด้วยแล้ว ถนนหนทางหัวหินมันรู้สึกจะจะเป็นแบบอ่างน้ำนะมันมันก็วนอยู่อย่างนี้จำนวนรถมันก็มากขึ้นมากขึ้นก็วน คือตอนเย็นเป็นชั่วโมงเร่งด่วนแล้วแล้วไอประชาชนค่อนข้างที่จะมามาช่วงเย็นมาหาอะไรทานอะไรอย่างเงี้ยนะเช่นร้านอาหารอะไรตามชายทะเลอย่างเงี้ย ก็ถนนเราก็มีเท่าเดิมนะรถมันก็มันก็มากมันก็วนหาที่จอดอยู่อย่างเงี้ย
ก็ก็มีรถติดนะคะแต่มากตอนเช้า แล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่จะเป็นโค้งหัวนาแถวเออ สวนน้ำอะค่ะ ตรงนั้นจราจรจะติดขัด แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย ทางรถไฟนี่ก็โดยมากรถก็จะติดนะคะ อันแออัด โดยมากตอนตอนเช้าเด็กมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ปกครองมาส่งเด็ก ซึ่งจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
จุดตัดทางรถไฟกลางเมืองหัวหิน นับเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหารถติด โดยจุดตัดที่พบว่ามีปัญหามีอยู่สองแห่ง คือจุดตัดทางรถไฟซอยหัวหิน เจ็ดสิบ หรือถนนชมศิลป์และซอยหัวหิน แปดสิบแปด ชุมชนบ่อนไก่ ซึ่งเป็นถนนจุดตัดที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม มีลักษณะคับแคบและเป็นคอขวด ซึ่งปัจจุบันเมืองหัวหินเจริญขึ้น และมีปริมาณการใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้นทำให้จุดตัดรถไฟกลางเมืองหัวหินทั้งสองแห่ง มีปริมาณรถสะสมตลอดทั้งวัน สร้างปัญหาการจราจรติดขัดต่อเนื่องไปจนถึงตัวเมืองหัวหิน
ทางกระทรวงคมนาคมโดยพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ท่านท่านเป็นประธานมาประชุมในเรื่องการแก้ปัญหาด้วยตนเองที่หัวหินนะครับ เพราะว่าการจราจรที่แออัดของหัวหินส่วนหนึ่งมาจาก เส้นทางรถไฟที่เลียบแล้วก็เรามีรถไฟผ่านอยู่มากเมื่อเมื่อขบวนรถไฟผ่านก็ทำให้รถติดมากนะครับ ก็มีแนวคิดที่จะทำทางลอดหรือทางข้ามในบางส่วนนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเทคนิคทางวิศวกรรมจราจรที่ในระดับสูงที่เขาต้องทำในระดับพื้นที่คงจะไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ
สำหรับการแก้ปัญหาเรื่องจุดตัดรถไฟนั้น เบื้องต้นเทศบาลเมืองหัวหิน ได้เสนอขอเปิดจุดตัดรถไฟแห่งใหม่ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือในข้อระเบียบของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขณะเดียวกันยังได้เข้าหารือกับกระทรวงคมนาคม หาทางออกแก้ไขปัญหารถติดอย่างยั่งยืน ด้วยการจัดทำทางลอดรางรถไฟ แก้ปัญหาจุดตัด รวมถึงทางเบี่ยง และทางยกระดับลอยฟ้าในการระบายรถ